ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่นี่เช่นเคย GoToZC Channel X2 นะผมวันนี้เราอยู่ใน Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Project New World นี่เช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบเล็กๆน้อยๆที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับผม ซึ่งระบบนี้ถือว่าเป็นระบบที่สำคัญมากๆเลยนะในการเล่น ให้เกมนี้สนุกยิ่งขึ้นนะแล้วก็อีกอย่างนึงท่านผู้ชมดูนี่เลเวลพี่311แล้วเป็นยังไงเมื่อคลิปที่แล้วยังแค่เวล1อยู่เลยเป็นไงโอ้โหเล่นทั้งวันแล้วคืนจริงเลยโอเคก็มันก็ไม่ยากมากนะผมซึ่ง คลิปนี้ก็มีโค้ดมาแจกนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างลิงก์ description นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบนี้กันเลยนะครับระบบนี้มันก็คือระบบที่เรียกว่าระบบเลเวลนะครับผมเลเวลอะไรนั่นก็คือเลเวลนี้เดี๋ยวเรามากดที่เมนูนะผมให้ท่านผู้ชมมากดที่เมนู กดที่เมนูเสร็จให้กดที่ stat นะครับ กดที่ stat แล้วก็มาดูด้านล่างนี้นะครับผมระบบเนี่ย นี่นะครับผมระบบนี้คือระบบพวกฮาคิพวกสกายวอล์กพวกฮาคิสังเกตฮาคิเกาะฮาคิราชันนะครับผมแล้วก็ flash step ซึ่งผมก็รู้มาแบบแค่บางอย่างนะผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะผมอย่างแรกเลยไอ้นี้นะครับผมไอดี บูโซนะผมคือฮาคิเกาะนะครับ ฮาคิเกาะจะมีอยู่ทั้งหมด4เลเวลตอนนี้ผมก็ยังไม่สามารถทำได้นะผมเพราะเงื่อนไขการทำฮาคิเกาะหรือว่าการซื้ออย่างน้อยต้องเลเวล350แล้วก็มีเงินอย่างน้อย 100,000 นะครับผม 100,000 อันเนี้ยไอที่สีเขียวๆเนี่ยโอเคมี 100,000 ต่อไปอันนี้นะผมไอobservation ฮาคินะผมคือฮาคิสังเกตก็เลเวล4เหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันทำยังไงหรือว่ามันต้องไปหาตรงไหนมันอาจจะยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับผมโอเคต่อไปอันนี้นะผมฮาคิราชันนั่นเองฮาคิราชันมีอยู่2เลเวลนะครับผมซึ่งพี่ก็คงไม่ได้มีอ่ะคือมันตั้งแบบ 2,000 กว่า Robux เลยนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคลิปที่แล้วเราลืมพูดเรื่อง game pass ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยโอเคเรามาที่ shop นะครับผมกดที่ shop โดย game pass ก็จะมีเนี่ยครับผมคูณ2 XP นะผมคูณ2 XP คูณ2เงินเอ้ยไม่ใช่คูณ2เงินดิมีให้ซื้อเงินนะผมซื้อเงินในเกมแล้วก็ซื้อ gem แล้วก็หลักๆเลยมี game pass ตรงนี้นะผมมีStriker Boat นะผมแล้วก็ Coffin แล้วก็คูณ2 money แล้วก็ Dark Blade นะผมแล้วก็นี่เลยฮาคิราชัน2499 Robux โอ้โหเกือบ 2,500 แล้วก็อย่างหนึ่งเลยที่มีนะผมนี่เลยDevil Fruit Non Artifact อันนี้นะครับเครื่องหาผลนะครับผม 3,000 Robux โอเคประมาณนี้นะครับผม game pass ไม่ได้พูดในคลิปที่แล้วนะคลิปแรกเลยโอเคไปอย่างแรกเลยเราจะไปพาไป การหาสกายวอล์กเลยนะว่าท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราเกิดมาเนี่ยทำไมเราแค่สกายวอล์กได้ครั้งเดียว เนี่ยสกายวอล์กได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมแต่ผมสามารถสกายวอล์กได้ถึง4ครั้งนะครับผม1 2 3 4 4ครั้งนะครับผมซึ่งนี่ท่านผู้ชมมาดูอย่างนี้ที่ stat นะครับผมถ้าท่านผู้ชมมาเริ่มเล่นใหม่นะท่านผู้ชมให้มาดูที่สกายวอล์กด้านล่างนี้นะครับผมทุกคนก็จะเป็น0/2นะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปเรียนมาแล้วนะครับผมกลายเป็น1/2นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เอาไว้เรียนสกายวอล์ก fast step แล้วก็ บูโซนะครับผมคือฮาคิก่อนนั่นเองไปเดี๋ยวเราไปเลยแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะน้องนี่ดูพี่มีผลทรายด้วยอ๋อพี่บินได้ ผลทรายนี่ถามว่ามันดีไหมมันถือว่ามันดีเลยนะผมมันเป็นโลเกียโดยเกมนี้โลเกียไม่จำกัดนะครับผมเกมนี้โลเกียไม่จำกัด โอเคประมาณนี้ โลเกียไม่จำกัดแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่เล็กๆน้อยๆนะผมคือท่านผู้ชมต้องมีเวล มากกว่ามอน10เวลสมมุติท่านผู้ชมเวล1มอนเวล10ใช่ไหมมอนจะตีท่านผู้ชมเข้าท่านผู้ชมต้องเวล11มอนเวล10แบบเนี้ยมอนตีไม่เข้าแน่นอนโอเคประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปหาที่หาสกายวอล์กก่อนนะเพราะว่าอยู่ใกล้นะผมตอนแรกท่านผู้ชมจะมาเกิดตรงนี้ใช่ไหม มาเกิดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเกาะแรกนะครับผมโดยสกายวอล์กจะขายอยู่ตรงนู้นนะจะจุดเรียนรู้อยู่ตรงนู้นนะครับผมสกายวอล์กซึ่งเงื่อนไขของมันเนี่ยอะไรเรียกว่ามันคุณต้องมีเงินอย่างน้อย 20,000 นะผมเงิน 20,000 แล้วก็มันน่าจะจำกัดเลเวลด้วยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าท่านผู้ชมอยากรู้รายละเอียดก็มาคุยกับ Fisherman นี้ได้นะผม โอเคเขาบอกว่าสามารถไปเรียน Skywalk Evo Your Skywalk is somewhere in the Tail Rocky อันนี้ได้นะผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลย โดยวิธีการไปของผมผมจะบินไปนะผมจะกดใช้ผลทรายบินไป ปึ๊บ โอเครอแป๊บหนึ่งไอ้น้อง นี่ครับผมท่านผู้ชมหันหน้ามาตรงทิศที่เดียวกับ Fisherman นะผมแล้วก็มันจะอยู่เสาอันแรกเลย เสาอันแรกเลยครับผม เดี๋ยว โอเคพอเรามาถึงนี้นะครับผมมาถึงนี่แล้วเราตอนแรกเรามาถึงนี่ใช่ไหมมาถึงนี่มันจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะผมนั่นคือเกาะเริ่มต้นนะนี่คือเกาะเริ่มต้นนะผมและนี่คือก็คือทางเข้านะให้ท่านผู้ชมเข้ามานะผมเข้ามา แล้วก็มาตรงนี้นะผมท่านผู้ชมให้เงยขึ้นไปถามว่ามันให้ทำยังไงถ้าท่านผู้ชมไม่มี skill บินก็ให้แก๊ปโผล่แบบนี้ขึ้นไปนะผม อ่ะปกติทุกคนมีคนเดียวใช่ไหมก็พยายามแบบทีละนิดทีละหน่อยนะอย่าโลภเดี๋ยวตกลงมา เนี่ย ให้แก๊ปโผล่ขึ้นไปนะผมแต่ใครที่มี skill บินก็จะโชคดีหน่อยให้บินขึ้นไปเลยกดตัว C แล้วก็บินขึ้นไปตรงๆเลยนะผมตรงๆเลย โอเคบินไม่สุดนะโอ้ถึงยังวะ ยังไม่ถึงนะครับผมยังไม่ถึงต้องสุดๆเลย เดี๋ยวบินขึ้นไป เดี๋ยวรอ skill cooldown โอเคบินขึ้นไป เฮ้ยตกตกตก เฮ้ยตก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 เกือบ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 เนี่ยขนาดผมมี skill บินยังลำบากเลย ถึงไหนแล้วอะโอเคตรงนี้ โอเคเราบินมาถึงจุดสูงสุดยังเอ่ยนี่ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมเราขึ้นมา ตรงจุดสูงสุดก็จะเจอซันจิตัวน้อยนะผม ซึ่งตอนแรกอ่ะเราก็ให้ไปคุยกับซันจินะผมเตรียมเงินมาด้วย20,000แล้วก็เลเวลเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะผมโอเคแล้วก็ไปคุยกับซันจิเลย You can evolve your skywalk skill here of up ไอนี้อะไรแบบไม่บอกโอเคเราก็คลิกไปเลยนะครับผมแล้วก็คลิกอีกทีนึงแล้วก็คลิกอีกทีนึงเนี่ยครับมันจะ unlock นะครับตอนแรกทุกคนจะไม่ที่ยังไม่ได้เรียนก็จะมี unlock หรือ next level of skywalk level เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็คุณต้องมีเงินอย่างน้อย 20,000นะครับผมซึ่งผมได้เรียนไปรอบนึงแล้วไอ้นี่คือรอบที่2นะรอบที่2ก็คือเลเวล2นะมันต้องมีเลเวล500แล้วก็เงินอีก100,000นะครับผมโอเคประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็กดเรียนรู้ไปเลยนะครับผมโอเคอ่ะอันนี้ผมเรียนรู้ละ ต่อไปเราจะพาไปจุด ไอ้นี้กันนะครับผม Flash Step นะครับผมระบบ Flash Step เอ้ยไม่ใช่ระบบดิ Flash Step นี่ก็คือเป็น skill แบบ ยังไงดีอะแบบ โซลูอะครับผมที่ นี่ครับผม Flash Step ผมได้มาแล้วตัว T นี่ครับตัว T นะครับผม Flash Step นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเลเวล2เลเวล3นี่อ่ะเขาเรียนกันตรงไหนนะผมรู้แค่เลเวลแรกนะครับผมวิธีการรับนะครับนี่ครับวิธีการใช้ก็เอาเมาส์ไปจุดเลือกตำแหน่งนะครับผมแล้วก็กดตัว T นี่ครับมันก็จะ warp มาแบบนี้เลยโอเคประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปนู่นกันเลยไปเรียนที่เรียน Flash Step นะครับ จุดที่เรียน Flash Step นี่เดี๋ยวเปิดแผนที่ให้ดูนะครับผมแผนที่ก็ไอสีเขียวๆนี่ครับ จุดที่เรียน Flash Step ก็จะอยู่ที่เกาะเลเวล40นะครับผมเมื่อ เกาะเลเวล40นะโอเคประมาณนี้ เกาะตรงนี้เลย ไปเดี๋ยวเราไปที่เกาะเลเวล40กัน โอ้ ก็โอเคนะผมตอนนี้เราก็ไปอยู่ที่เกาะเลเวล40กันแล้วนะผมซึ่งมันจะอยู่เนี่ยเมื่อกี้เราอยู่อันนี้ใช่ไหมอันใหญ่ๆตรงเนี้ยเราก็ ขับเรือมาใครที่ไม่มีเรือนะผมก็ขับมาเอ้ยใครมีเรือก็ขับมานะผมขับมาจนที่เกาะเลเวล40ด้วย Flash Step เอ้ย Flash Step นะครับผมจะอยู่ที่นี่ตรงนี้เลยอยู่นี่นะผมอยู่ตรงนี้ซันจิอีกแล้วใช่มันคือซันจิอีกแล้ว นี่ครับผมปึ๊บโอเคนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะผมก็กดเลเวล1นะครับผมโอเคผมเรียนแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้โดยค่าเรียนนี่ประมาณ 50,000 50,000ถ้าจำไม่ผิด 50,000นะครับ โอเคต่อไปเลยอีกอย่างหนึ่งนะผมนั่นก็คือ HAKI นะผม HAKI เกราะนะครับผมโอเค HAKI เกราะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า HAKI เกราะอยู่ตรงไหน HAKI เกราะจะขายอยู่ที่เกาะเลเวล350นะผมนั่นก็เกาะนี้นะครับผม เกาะนี้คือมันหาไม่ยากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะเลเวล350นะครับ ก็โอเคนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะเลเวล350เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งเกาะเลเวล40อาจจะอยู่ตรงนู้นนะจะอยู่ตรงนู้นเราก็บินตรงมาเลยนะผมบินตรงมาเมื่อกี้ผมบินตรงมานะหรือว่าจะขับเรือมาก็ได้นะโอเคตอนนี้พอเราอยู่ที่เกาะเลเวล350นะครับผมให้เราไป เดินตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะอ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ด้านหน้ามานะครับผมให้เราเดินไปด้านหลังมันนะครับผมให้เดินมาชิดซ้ายเลยนะครับผมชิดซ้ายเลย ตรงนี้เลย อ่ะตรงนี้ให้เราเดินชิดซ้ายมาแล้วก็เดินตามขอบนี้ไปเลยนะครับผม จะ step ช่วย ปุ๊บโอเค นี่ครับผมเลลี่ก็อยู่ตรงนี้นะผมเลลี่เราจะมาเรียนกับเลลี่นะผมนี่ Old Man Silver นะผม บูโซ trainer นะผมโอเคเราก็กดเรียนกับมันเลยนะผมโอเค you unlock level 1 for HAKI เกาะคุณต้องมีเงินอย่างน้อย100,000แล้วก็เลเวล350นะโอเคประมาณนี้นะผมก็ผมเนื่องจากเลเวลผมยังไม่ถึงนะเดี๋ยวเลเวลถึงเราเข้ามาดูกันอีกทีนึงนะผมมันเป็นยังไงกันบ้างโอเค ท่านผู้ชมผมลืมพูดอีกระบบ stat นะผม stat เดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบ stat กันเล็กๆน้อยๆนะผมโอเค stat แล้วก็นี่นะผมระบบมันจะมี combat defense sword แล้วก็ devil fruit นะผมซึ่งระบบ combat เนี่ยมันจะเชื่อมกับระบบ stamina หลอดสีฟ้าๆนี้นะผมโอเคประมาณนี้ แล้วก็ defense ก็คือเลือด sword ก็คือดาบนะผมแล้วก็ fruit ก็คือพลังผลไม้ปีศาจนะผมโอเคประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประโยชน์มากมายหลาย หลายเหลือหลายเลยนะผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้อยากให้ท่านผู้ชมท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมมาเล่นเกม Project New World กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ ด้านใต้ลิงก์ description แล้วก็โค้ดนะครับผม XP คูณ2นะครับ30 นาทีโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย